ออกมา
มีโอกาสไหม ปิดบ่
ในเชื่อเรียนผู้บังคับบัญชารับแจ้งจากเจ้าของร้านห้างทองแท้เยาวราช มีเหตุชิงทรัพย์ที่ห้างทองแท้เยาวราชห้างทองรูปพรรณ ตำหนิรูปพรรณคนร้ายเป็นชายรูปพรรณคนร้ายสวมกางเกงขาสั้นผิดจุดกางเกงขายาวสีน้ำเงิน กางเกงขายาวสีน้ำเงินเสื้อยืดแขนสั้นสีเทา สวมหมวกปีกลายพรางทหาร สำคัญมีอาวุธปืนนะครับมีอาวุธปืน มุ่งหน้าไปทางยางศรีสุราษฎร์รับแจ้งว่ามุ่งหน้าไปทางยางศรีสุราษฎร์ แจ้งลูกข่ายที่ว4ตั้งจุดตรวจจุดสกัดว4ระเบียบ20เชือก20 2040จะเชือก2028 30เชือก30 30เหตุชิงทรัพย์ห้างทองแท้เยาวราชว4ตรวจสอบและเปลี่ยน แจ้งลูกข่ายที่ว4ตั้งจุดตรวจจุดสกัดว4ระเบียบ20เชือก20 40เชือก40 28
รูปพรรณคนร้ายครับ
เป็นผู้ชายสูงประมาณ160กว่าๆเนี่ยแหละค่ะใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงยีนค่ะแล้วก็มีหมวก ค่ะเป็นหมวกเหมือนมีปีก ค่ะค่ะมี คนจะผิวขาวจักหน่อยค่ะ
ใส่ ยานพาหนะอย่าง
มอเตอร์ไซค์ค่ะมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าค่ะ
ได้ทองไปประมาณ
ได้ทองไปค่ะประมาณ5 บาท จ้ะ
ครับผม
ค่ะ
มีไปทางไหน ทิศทาง
คิดว่าตอนนั้นมันฉุกละหุกน่าจะไปทางนี้ต้องเบิ่งก่อนค่ะ
แจก
Nachueak 20
คนร้ายมุ่งหน้าไปทางทิศทางไหนเกิด
ออกไปทางเทศบาลเดือนทางยางศรีสุราษฎร์
เปลี่ยนช่วงนี้คนร้ายมุ่งหน้ามาทางเทศบาลเปลี่ยนเทศบาล Nachueak ช่วยว4ตรวจสอบและเปลี่ยนจุดตั้งจุดตรวจจุดสกัด
รูปพรรณของคนร้ายกางเกงขายาวสีดำ เสื้อยืดคอกลมใส่หมวกปีกนะ เสื้อ
ยืดสีน้ำตาล
ยืดสีน้ำตาลแขนสั้น ลักษณะผิวขาว ใช้จักรยานยนต์สกูปปี้ไอ สีขาว บ2 8หรือไม่
ที่มีชื่อ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามแผนทุกนายให้ว.4ด้วยความเข้มข้นเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมี พกอาวุธติดตัวและเปลี่ยนให้ว.4ด้วยความระมัดระวัง
Nachueak แก้ลูกข่าย Nachueak ที่มี แผนตามจุดตั้งจุดตรวจจุดสกัดให้ว.4ด้วยความระมัดระวังและเปลี่ยนคนร้ายมีอาวุธปืนเปลี่ยน
เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับ ทรัพย์สินเขาได้อะไรไปบ้าง
ได้ทองคำไป5 บาท
5 บาทคนร้ายกี่คนครับ
คนร้ายคนหนึ่งค่ะ
รูปพรรณเป็นยังไงครับ
ใส่
อ๋อ
ใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงยีนนะคะ
อ๋อ
ใส่
ครับอ๋อขี่รถอะไรครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ สีขาว
ครับคนเดียว
คนเดียวค่ะ
ขี่ไปทางไหน
มีเขาจับเขาอะไรแถวนี้ไหม มี
ไม่มี
อืม
เขาถือว่าเขาจับมาเรียนสั่งจะได้
ไม่ค่ะไม่ได้จับ
ใช้
แล้วก็ไป
ใช้อาวุธอะไรนะ
ปืน
อ๋อไม่ได้ทำร้ายเราเนาะ
ปืนสั้น
ปืนสั้น
จำทะเบียนรถได้ไหมครับ
ไม่ได้
ครับครับ กั้นสถานที่เกิดเหตุครับ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ดับเครื่อง
ดับเครื่องดับเครื่อง
ดับเครื่องดับเครื่อง เครื่อง ลงมาลงมาลงมาจากรถ
ลงรถลงรถลงรถ
ลงมาลงมา ลงมาลงมา
เอาเข้าลงไปเอาเข้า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 ไป คือสายถอยไว้
ของคุณของคิดครับสืบมาสืบ
เก็บปืนจ่าจอดเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนปืน
เก็บปืน มาของคุณ เตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมไว้นะ เก็บปืนแล้วเตรียมพร้อม มือก่อน
ไป กางแขนออกกางแขนออก
ออกดึงให้เอาไปซอยแบบผู้ใดอีกคนนึงอ่ะเขาตัวน่ะ คนตัวเลยนะคือคนเลย
ใส่ก่อนครับ ตรวจค้นก่อนตรวจค้น ตรวจค้นก่อนตรวจค้นเบื้องต้นก่อน
ตรวจค้นอาวุธก่อนเอาอาวุธออกก่อน
ปืนปืนปืน
เคลียร์ปืนเคลียร์ปืน
ปืนเคลียร์
เคลียร์
อาวุธปืน
เคลียร์ปืนก่อน
ของกลางที่ไหน
พี่
อีกด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
มาด้านนี้ พลิกอีก
ถุงนั่นละถุงนี่นะถุงนี่นะ
กระเป๋า กระเป๋าต้องของกลาง
ของกลาง ทอง
แล้ว
เคลียร์
อีกตัวมัน
ฮะ ย่อไป
งอเขา
ขาย่อนี่
มันเจ็บ
ขาย่อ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 
เอา
ขาย่อ
งอเข้ามาก่อน
อุ้มปืน
ให้นั่งก่อน
เอาเด้อ เอาดิ
จอดที่
เราขึ้นรถสายตรวจ
รับตัวผู้ต้องหารถสายตรวจมารับตัวผู้ต้องหา
ว24นี้ว20ผู้ต้องหาได้แล้ว อยู่ระหว่าง นำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน601แม่ข่ายและข่ายข้างเคียงขออนุญาตปิดเหตุแต่เวลานี้การเที่ยว10:50
เราได้ไปก่อเหตุจริงไหม
จริงครับ
อ๋อไปกี่คน
ไปคนเดียวครับ
อ๋อได้อะไรมาบ้าง
ได้สร้อยทองครับ เส้น
อ๋อ อันนี้เนาะ
ครับ
อาวุธปืนเป็นของเราไหม
ของผมครับ
ที่ใช้ในการก่อเหตุ
ใช่ครับ
อ๋อ รับสารภาพเนาะ
รับสารภาพ
เป็นคน
ทำไปเพราะอะไรสาเหตุ
ปิดหนี้พนันครับ
อ๋อ
ไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์นะ
ไม่โต้แย้งครับยอมรับครับ
อืม
ได้มาตามนัดหมาย ที่